สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อนางสาวรัติการจินดาหลามนะคะ อายุ 30 ปีค่ะ มาจากกาญจนบุรีค่ะ
ผมชื่อพรชัยจินดาอารามครับอายุ39ปีมาจากกาญจนบุรีเช่นเดียวกันครับ วันนี้มา หาคุณหมอนัทครับ
ฝากครรภ์ ปล่อยธรรมชาติมาแล้วค่ะ มา 10 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่มีก็เลย ตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
ไปหาคลินิกมาหลายที่แล้ว
ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่สำเร็จอ่ะไม่ประสบความสำเร็จสักที่หนึ่ง
ใช่
จนมาที่นี่ครับ
เห็นสำเร็จหลายเคสแล้วค่ะ เพราะว่าติดตามมาแบบ 2-3 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ดีกว่า
ใช่
ประทับใจมากค่ะ <laughs> ว่าแบบ พนักงานก็บริการดี คุณหมอก็ดี อะไรก็ดีหมดทุกอย่างค่ะ
นัดตรวจสุขภาพก่อนทีแรก
ใช่ค่ะ
ครับทั้งผู้ชายและผู้หญิง
เจาะเลือดแล้วก็ตรวจภายในตรวจอะไรหมดเลย ของพี่ผู้ชายปกตินะคะ แต่ว่าของหนูเป็น PCOS ค่ะ ตอนนั้นก็ให้ออกกำลังกาย แล้วก็ทานยาปรับฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอแนะนำให้เป็น IUI ค่ะ เพราะว่าด้วยอายุเราด้วยเนาะก็ยังสามารถทำได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำ IUI ก็ออกกำลังกายตามที่หมอสั่งนะคะ แล้วก็ปรับปรุงเรื่องแบบการกินอาหารเนี่ยค่ะ แบบเปลี่ยนใหม่หมดเลยจะนัดเรามาเก็บน้ำเชื้อของพี่ผู้ชาย ให้ผู้หญิงรออยู่ข้างในเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะฉีดเชื้อเข้าไปเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งทำครั้งแรกแล้วเหมือนแบบฮอร์โมนเรายังไม่คงที่ด้วยประมาณนั้นค่ะเหมือนปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็ เหมือนทีนี้ก็ต้องรู้แล้วว่าอ๋อเราต้องทำอย่างนี้แล้วนะต้องท้องนะอะไรอย่างเงี้ยเตรียมท้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็ไปลุ้นนะครับตอนนั้นไข่ตกมา4ฟอง
ใช
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่พอผลตรวจออกมา
่ ได้คนเดียว
ได้คนเดียว ดีใจนะครับ
ดีใจมากค่ะเพศชายค่ะ
ตอนนี้เป็นเพศชาย
13 ค่ะ แพ้ท้องหนักมาก ให้รับประทานอาหารบ่อยๆแบบอย่าปล่อยให้ท้องว่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทานยาแก้อาเจียนไปด้วย
ใช่ มีความ เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่า
ใช่ค่ะเชื่อมั่นในคุณหมอสาย
คุณหมอเก่งด้วยครับต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆครับก็ไปหามาหลายที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันเฟลทุกที่อะครับ
<laughs> หมอเก่ง
มาจบที่นี่ถือว่าคุณหมอทรายนี่เยี่ยมเลย
เก่งมาก
เก่งมาก ผมแนะนำว่า
ให้ลองเปิดใจเนาะ
ลองเปิดใจ
ใช
ล่องมาที่ PWSClinic ดูทำที่อื่นไม่ประสบความสำเร็จลองมาดูที่นี่ครับผมการันตีได้เลยว่าสำเร็จแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่
ลองเปิดใจมาดูครับดีมากครับ
ดูแลดีมากค่ะ
ดูแลดีมากครับ
หลังรับชมคลิปดีๆจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ PWSClinic ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทีมงานมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ